นางยลดาหวังศุภกิจโกศล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ก็อัดงบประมาณจำนวน สามสิบเก้า ล้านบาท จัดหนักครุภัณฑ์ทางการแพทย์กว่า เจ็ดร้อย รายการ ลงโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล หนึ่งร้อยแปดสิบสอง แห่ง ย้ำนะครับว่าประชาชนนั้นต้องเข้าถึงบริการสุขภาพระดับปฐมภูมิอย่างรวดเร็วและทั่วถึง ที่หอประชุมโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้านครราชสีมา นางยลดาหวังศุภกิจโกศล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา เป็นประธานในพิธีส่งมอบครุภัณฑ์ทางการแพทย์ กลุ่มโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล สังกัดอบจนครราชสีมา ทั้ง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง แห่ง จำนวน เจ็ดร้อยสี่สิบ รายการ งบประมาณกว่า สามสิบเก้า ล้านบาทที่ได้ผ่านการเห็นชอบจากสภาอบจ.อนุมัติงบเงินสะสมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้จัดหาครุภัณฑ์วิทยาศาสตร์หรือการแพทย์ เพื่อใช้ในภารกิจดูแลสุขภาพพี่น้องประชาชนในระดับปฐมภูมิอย่างรวดเร็ว ทั่วถึงเพียงพอ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อการให้บริการ ที่สำคัญจะช่วยให้ชุมชนเข้าถึงบริการสาธารณสุขอย่างรวดเร็ว และลดภาระค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปโรงพยาบาลอีกด้วย โดยนางยลดาหวังศุภกิจโกศล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาได้เปิดเผยว่า ตนรู้สึกภาคภูมิใจและดีใจที่ได้ส่งมอบครุภัณฑ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลทั้ง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง แห่ง โดยอบจนครราชสีมาพร้อมสนับสนุนครุภัณฑ์ทางการแพทย์ให้กับรพสตอย่างเต็มที่ เนื่องจากเป็นสิ่งจำเป็นอย่างมากสำหรับการให้บริการด้านปฐมภูมิพี่น้องประชาชนในเขตชุมชน โดยครุภัณฑ์บางชนิดเป็นครุภัณฑ์ใหม่ที่รพสตยังไม่เคยมีมาก่อนจำนวน ห้า ชนิด ได้แก่ หนึ่ง ตู้อบเครื่องมือแพทย์ ความจุไม่น้อยกว่า ห้าร้อยเจ็ดสิบ ลิตร สอง เครื่องตรวจ เครื่องตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ พร้อมระบบวิเคราะห์ผล และจัดเก็บภาพในระบบเครือข่าย สาม Smart โอ พี ดี หรือเครื่องชั่งน้ำหนักพร้อมที่วัดส่วนสูง พร้อมระบบส่งข้อมูลอัตโนมัติ เพื่อใช้ในระบบบันทึกข้อมูลผู้ป่วยนอกอัจฉริยะ สี่ ก็คือเครื่องวัดความดันโลหิตชนิดอัตโนมัติ วัดความอิ่มตัวของออกซิเจนในเลือด อุณหภูมิร่างกาย พร้อมระบบเชื่อมต่อฐานข้อมูล และยูนิตทันตกรรมเคลื่อนที่ สามารถออกให้บริการชุมชน หมู่บ้าน โรงเรียน ถือว่าทันสมัยที่สุด มีกระเป๋าเครื่องมือที่ครบถ้วน ตอบโจทย์การบริการด้านทันตกรรมเป็นอย่างมากทั้งนี้ก่อนจะนำไปให้บริการประชาชน ทางเจ้าหน้าที่ของรพสตจะต้องผ่านการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับวิธีการใช้งานอย่างถูกต้องแม่นยำ เพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดระหว่างการให้บริการ อีกทั้งอบจ.ยังมีโครงการนำคุณหมอพบประชาชน ซึ่งจะนำคุณหมอลงไปยังชุมชนหมู่บ้านในการตรวจสุขภาพประชาชน และให้ความรู้ด้านสุขภาพ ร่วมกับเจ้าหน้าที่ของรพสต.เพื่อให้บริการประชาชนในระดับปฐมภูมิอย่างรวดเร็ว ทั่วถึงและดีที่สุด ที่สำคัญประชาชนในชุมชนหมู่บ้านจะได้ไม่ต้องเดินทางไกลไปที่โรงพยาบาลศูนย์ ซึ่งก็จะช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับครอบครัวของผู้ป่วยได้อีกด้วย นอกจากนี้ในแต่ละพื้นที่ยังมีพี่น้องอสม.ที่คอยช่วยเหลือคุณหมอและเจ้าหน้าที่ของรพสต.ในการดูแลสุขภาพคุณภาพชีวิตคนในชุมชน นับเป็นการขับเคลื่อนบริการสาธารณสุขเชิงรุกร่วมกัน เชื่อมโยงกับการทำงานของอบจ.นครราชสีมาให้เป็นที่ประจักษ์เกิดประโยชน์ต่อจังหวัดนครราชสีมาทั้งปัจจุบันและอนาคต